เก่าของคนชื่อแอมจริงหรือเปล่า ซึ่งไอก็บอกว่าไม่ทราบอะไรอย่างเงี้
อ่า
ยอืมแล้วเขาก็ถามว่าให้มาถามว่าพี่โน้ตโสดจริงหรือเปล่าไอก็เลยบอกว่าคืออย่างไอเนี่ยถามว่ามีคนเข้ามาไหมไอก็มี แต่ถามว่าโสดไหมไอก็โสด เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ไอบอกว่าพี่โน้ตโสดก็คือถามว่าณตอนนี้เขาก็คงแบบทุกคนนะเนอะที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี้ยก็ยังใช้สถานะโสดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วจริงเรากับน้อยก็สนิทกัน
สนิทกันเป็นพี่น้องกันเฉยๆไม่มีอะไรค่ะ เป็นเพื่อนกัน
แต่มาได้ยินมาว่าอยู่คอนโดเดียวกันตึกเดียวกัน
ใช่ค่ะ แต่ไม่ค่อยได้อยู่คอนโดค่ะ นานๆทีถ้ามีงานในเมืองอะไรอย่างเงี้ยอะไรค่อยนอนส่วนมากก็กลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างน้อยก็มาปรึกษาเรื่องผู้หญิงอะไรกับเราบ้างไหม
ก็บอกแล้วว่าอย่างวิเศษเนี่ยไม่ต้องมาปรึกษาเรื่องผู้หญิงหรอกค่ะ คือเขาดูแลตัวเองได้ดีแล้วเขาก็เลือกเก่ง
อืมแล้วก็มีมีมีสาวๆเยอะเหมือนเหมือนแบบเวลามีข่าว
นี่ไม่เยอะหรอกจริงๆแล้วจะบอกว่าพี่โน้ตไม่ใช่คนเจ้าชู้อย่างที่ไอ้บอกตั้งแต่แรกแบบ คือภาพเขาอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้แต่จริง ๆ แล้วเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะแหละค่ะ ที่ทุกคนนะเนาะก็อยากมีความรักที่ดีมีคนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยข้างกายแค่นั้นเอง
แล้วโน้ตจีบใครอยู่คะตอนนี้
ไม่ทราบไอ้ว่านะ เอาวิเศษมาเดินแบบด้วยดีกว่า เขาจะได้มานั่งตอบคือรู้สึกว่าตอนนี้มีแต่ตอบคำถามเขานะซึ่งไม่ใช่เรื่องของเราเลยอะไรเงี้ย
รู้สึกเป็นโฆษกเขาเลยไหม
อ่า
โอ้อย่าเลยอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเฉยๆว่าเป็นแค่เพื่อนกันอะไรเงี้ยไม่ไม่มีอะไรเกินเลย เพราะฉะนั้นที่บอกว่า คนเป็นเพื่อนกันเนาะมันก็สามารถปรึกษาอะไรกันได้แต่อย่างที่บอกว่าพี่โนเขาเก่งเขาดูแลตัวเองได้เขาไม่ต้องมาปรึกษาอะไรหรอก
เหมือนช่วงนี้เนื้อหอมทั้งพี่แพททั้งโน้ตมีข่าวด้วยกันกับไอซ์
อ่าพอมีข่าวอ่ะ เออ
ก็เป็นรุ่นพี่หมดเลยงานแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยคนที่เป็นรุ่นพี่จริงๆก็เลยขายไม่ออก เพราะว่าสองคนนี้เป็นพี่รุ่นพี่รุ่นน้องจริงๆที่ไอรู้จักมานานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ไอซ์คะทำไมถึงแน่ชัดว่ากับโน้ตเนี่ยแค่พี่น้องจริง
ก็เพราะว่าเป็นพี่น้องกันจนแบบเป็นเพื่อนกันจนไม่ไม่มีอะไรได้มากกว่านี้อ่ะอืม
พอมีข่าวกับโน้ตออกมาบ่อยๆมันก็เลยมันก็เลยมีกระแสข่าวอยู่ว่าเราไปเกาเหลากับปูเรื่องโน้ตอีกแล้ว
ไปยา
อันนี้ข่าวมาจากไหนล่ะเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ไอเจอน้องไอก็โอเคกับน้องอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีอะไรแต่ไอไม่รู้ว่าน้องจะโกรธที่ไอบอกว่าพี่โนโสดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะ
เหมือนตอนนี้เขาก็มีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กอะไรกันอยู่ไง
อืม อ่า
อันนี้ก็ไม่ทราบไงก็คือก็ยินดีด้วยถ้าสมมติแบบว่าเขา end up ลงเอยกันได้ดีอะไรเงี้ยแต่ถามว่าที่พี่ตอนแรกพี่พี่ถามว่าเฮ้ยโน้ตแบบว่าเจ้าชู้มาจีบเราหรือเปล่าไอบอกเฮ้ยไม่ได้จีบเขาไม่ได้เจ้าชู้เขาโสดคือที่ไอพูดไปอย่างเงี้ยคือบอกว่าไอกับโน้ตอะตัดประเด็นได้เลยว่าไม่มีอะไรแต่กับปูเนี่ยณตอนนี้ไอก็ไม่รู้เพราะว่าเขาตัวผู้หญิงตัวผู้ชายก็ไม่ได้ออกมาบอกว่าเป็นแฟนกันแต่ถามว่าถ้าเขาเป็นเพื่อนกันก็ผิดไหมก็ไม่ผิดอะไรเงี้ยก็ถ้าถามความคิดเห็นไอคือถ้าเขาลงเอยกันแล้วก็รักกันไอก็ยินดีด้วยกับเพื่อนไม่ว่าแบบเพื่อนรักใครไอก็ยินดีด้วย
จริงโน้ตเคยไปเผยเรื่องปูให้เราฟังบ้างไหม
อ่า
กับปูเหรอคะไอก็เคยเจอน้องเขาก็ไม่ไม่เคยค่ะพี่โน้ตเขาแบบว่าเขาเป็นผู้ชายลึกลับ <laughs> เขาคิดเองได้อะไรเงี้ยค่ะเขาเขาตัดสินใจเองได้
อืมซีเรียสไหมคะมีข่าวว่าเกาเหลากับปู
ซีเรียสไหมจริงๆแล้วไม่ว่าเป็นข่าวเกาเหลาใครก็ซีเรียสหมดนะเพราะว่าเราต้องเจอกันเราเราอยู่ในวงสังคมเดียวกันเราไม่ไกลกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเจอกันบางทีเนี่ย เราโดยส่วนตัวเราคิดว่าเฮ้ยโตๆกันแล้วไม่ต้องเคลียร์กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าข่าวลงเขียนอะไรบ้างแล้วน้องเขา อ่านอะไรบ้างเรารับรู้อะไรมาบ้างแล้วกลัวว่ามันจะกลายเป็นเกาเหลาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เป็นเรื่องของคนสองคนแต่แบบอ่านกันไปมีบุคคลที่สามสื่อกันไปเรื่อยๆจนทำให้มีปัญหาซึ่งบอกไว้ตอนนี้เลยว่าไอ้กับปูไอ้สำหรับตัวไอ้เองไอ้ไม่มีปัญหาอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้จะฝากโน้ตไปบอกเคลียร์ทางปูไหมคะ
ไม่ต้องฝากหรอกฝากพวกพี่ละกันบอกว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยนะคะเพราะไอ้ก็รักน้องยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ
ร่วมงานกันได้ไม่มีปัญหา
ร่วมงานกันได้ไม่มีปัญหาค่ะ
อ่า
โอเค ของใคร